เบรกที่3ของเราแล้วค่ะนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันละกันเนาะฟัง
ใช่
ครับผม
เราสามคนแบบเมาท์มอยกัน
แล้ว
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
นะคะจริงๆแล้วฟังอะไรกันของเราเนี่ยต้องบอกว่าชมสิก็จะได้รับสาระครบถ้วนนะ
อืม
ใช่
ครับผม
ทั้งเรื่องของการอัปเดตบันเทิง
ใช่
ครับผม
สาระสุขภาพความ
อ่ะ
ใช่แล้วความสวยความงามแล้ว
สวยความงาม
ความแปลกๆเออนอกจากคือเรามีผสมกันทุกอย่าง
ก็เรื่องแปลกๆนะคะ ใช่
ใช่
ทั้งสวยทั้งแปลก
แล้วค่ะ
ทั้งสวยทั้งแปลก
สวยแปลก
อันนี้สวยอันนี้แปลกใช่ไหม
<laughs> อะไรนะ อันไหนสวย
ใครสวยใครแปลกคะ
อ่ะนี่สวยไง
นี่ไงสองสวยนี่หนึ่งแปลก
อันนี้แปลก
ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะนอกข้ออะไรเอ่ยก็เข้าพวก
ใช่ นี่เลย
<laughs> โอ้ละแหมอันไหนไม่ดีเนี่ยแกโยนให้ฉันตลอดเลย
ถูกต้องนะคะมา ในเรื่องของอ้อนบ้างดีกว่านะคะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เป็น เรื่องหนึ่งค่ะที่อย่างที่บอกไปว่าจะต้องอึ้งแล้วก็ทึ่งแน่นอนค่ะเป็นเรื่องของนักบิดคนหนึ่งค่ะ
ว้าว ฮะ
เป็นนักแข่งรถ
นักแข่ง
อืม
ถ้า
รถ
มันก็ธรรมดาเมื่อ
พูดถึง ธรรมดาใช่ไหมแต่
ประเทศไทยมันมีแข่ง
ไม่ธรรมดาคือว่านักแข่งคนนี้เนี่ยตาบอดค่ะ
หืมตาบอดแล้วเป็นนักแข่งรถ
สามารถนะคะซิ่งรถท้าความตายแล้วก็สร้างสถิติใหม่ด้วยค่ะ268 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ว้าว
พี่โก้มีตาสองข้างนี่สู้เขาได้หรือเปล่า
หืมโอ้โหพี่ต่อให้ก่อนเลย
ต่อให้ก่อนเลยใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ต่อให้ตัวเองไปก่อนหรือเขาไปก่อน
เขาไปก่อน
เอาเขาไปก่อน
อ๋อ
เออ
นึกว่าต่อให้พี่โก้ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีอวัยวะครบสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็วันในวันหนึ่งเนี่ยเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเราสูญเสียดวงตาไปหรือว่าสูญเสียอวัยวะแขนขาอะไรอย่างนี้ไปเราก็อาจจะรู้สึกรับไม่ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
ใช่
รู้สึกทุกข์ใจแล้วก็หมดอาลัยตายอยากไปใช่ไหมนะคะ
ใช่
อืม
แต่ว่าสำหรับสจวตกันเนี่ยนะคะชื่อว่าสจวตกันนะคะอดีตนักแข่งรถวัย 39 ปีจากเอดินบะระนะคะสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างไปจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เขาเนี่ยก็ไม่เคยนึกย่อท้อในความพิการของตัวเองเลยนะก็ยังคง
ค่ะ
อ่า
ซิ่งรถนะคะมอเตอร์ไซค์ของเขาคือเขารักรถมากๆก็ยัง
ฮะ
ค่ะ
คงขับรถต่อไปนะคะแล้วก็สร้างสถิติใหม่เป็นนักซิ่งพิการทางสายตาค่ะที่สามารถซิ่งมอเตอร์ไซค์ได้เร็วที่สุดในโลกด้วยความเร็ว 167 ไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ
ว้า
โอ้โ
ว
สุดยอดมากๆค่ะนะคะสงสัยใช่ไหม
ห
ใช่สงสัยมากเลยแบบว่าเขาขับ
ว่าสจวตเนี่ย ขับรถ ได้อย่างไร
ยังไงใช่
อ่ะเขาไม่มีผู้ช่วยเหรอ
ขับเองคนเดียวค่ะนะคะ
โอ้โหแล้วก็ดูทางได้ไง
นั่นแหละเขาเฉลยให้ฟังนะคะให้เราได้หายสงสัยเขาบอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ยรักในรถซิ่งเหมือนกันก็เลยคอยประกบข้างๆลูกชายแล้วก็มีการสื่อสารผ่านอินเตอร์คอมค่ะ
ว่า
ก็คือประกบข้างทั้งคู่เลยอย่างเงี้ยนะคะก็เขาก็จะบอกว่าตรงไหนที่เขาซิ่งได้ตรงไหนที่สามารถ
อ๋อ
drift ได้ตรงไหนที่ต้องเบรกนะคะเป็นยังไงล่ะต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญนะคะที่ทำให้
อื ม
ค่ะ
กันเนี่ยสามารถขับรถซิ่งได้อย่างในปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือเขาเรียกว่าสจวตเนี่ยก้าว ข้ามนะคะผ่านความพิการของตัวเองมาได้นะคะก็คือหัวใจที่มุ่งมั่นนะคะแล้วก็
ครับผม
ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ไม่ย่อท้อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าร่างกายจะ พิการไปก็ไม่ใช่อุปสรรค
ค่ะถือว่า
อะไรนะคะ
อืม
เก่งมากเลยเนาะ
ถูกต้องนะคะส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยที่มีภาวะสายตาพิการหรือว่าตาบอดมันจะอยู่ภาวะซึมเศร้า
ใช่
ใช่แล้วคือแบบ
และอีกหนึ่งภาวะสำคัญคือมองไม่เห็น
อย่างตอนแรกคือเขา ค่ะคือตอนแรกคือยังมีร่างกายครบถ้วนอยู่ครบ 32แต่สูญเสียดวงตาไปก็ยังไม่ย่อท้อ
อืม ค่ะ
ใช
ใช่นะคะ
่
ใช่ถือว่าเก่งมากเลยอะ
ก็ยัง ต้องบอกเลยนะคะยังมีความตั้งใจ
ครับ
ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ ใช
อืม
นะคะก็
่
แต่คืออย่างหนึ่งอย่างที่น้องอ้อนบอกคือจุดสำคัญอยู่ที่พ่อเขาให้สัญญาณใช่ไหม
อือฮะ
ค่ะ
ใช
ครับผมเพ่ราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญจริงครับถ้าเกิดว่าพลาดแม้เสี้ยวเนี่ยหมายถึงในชีวิตเลยนะ
ชีวิตคุณลูกเลยนะคะเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ฉะนั้นพ่อแบบเป็นเหมือนดวงตาให้กับลูกเลยนะ
ใช่
ค่ะ
นะคะก็
นะครับผม
อยากจะให้หลายๆคนนะคะฟังเรื่องนี้ไปแล้วนะคะก็กลับไปคิดดูตัวเองด้วยนะคะว่า
ใช่กำลังที่ย่อท้ออยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่นะคะเราก็ถ้าใครที่อาจจะแบบว่ายังมีทุกอย่างครบถ้วนอยู่นะ
ครับผม
ค่ะ
คะก็อย่าเพิ่งท้อแท้สิ้นหวังอะไร
อ่
ใช่
ที่มัน
า
แล้ว
เป็นความทุกข์หรือว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคใน
ครับผม
ก็ให้ลืมๆไปซะ
ชีวิต
ถึงแม้ว่าตานี้จะบอดนะครับแต่บอกได้เลยว่าตาหน้าอาจจะมีแต้มก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมน็อกด้วยป่ะ
เออ
มันแปลกๆนะ
มันแปลกๆเหมือนกันแหละนะคะ
เอ้เราคุยเรื่องอะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจถ้าใคร
ค่ะ
ครับผม
ที่ไม่มีกำลังใจก็สามารถติดตามชมรายการของเราได้
ใช่แล้ว
เราทั้ง 3คนเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับผม
นะคะ
ช่วงหน้ายังมีหนึ่งเรื่องราว
ค่ะ เรื่องอะไร
ค่ะ
อ่
เอ่ย
เรื่องอะไรคะ
า เกี่ยวกับนี่เลยนะครับแต่พี่ขออุบเอาไว้ก่อน
อุบเอาไว้ก่อน
โอ้อุบอีกแล้วแล้วจะบอกทำไมเนี่ย
อืม ก็เอาให้ตื่นเต้นไงถ้าบอกไปแล้วใครจะมานั่งดูล่ะ
อ๋อตื่นเต้น อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเป็นว่านะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับวงการบันเทิงอีก
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งเรื่องนะคะไม่ควรพลาดในช่วงสุดท้ายสักครู่เดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สักครู่ค่ะ
จะยิ้มก็ยิ้มสิจ้าแม่พิมพ์ใจจ้า ยิ้มยวนทุกคราซึ้งใจหวานตายังหาพี่วัง ยิ้มหน่อยยิ้มนิดช่างชวนพิษติดใจจัง วิชาญแทบเป็นบาครั้งยิ้มเก๋สจังหวานใจ ติดใจรอยยิ้มเสียแล้วแม่พิมพ์จอมขวัญ ยิ้มเธอสำคัญถึงมองทั้งวันสัมพันธ์แจ่มใส เราจิตสะทกอกสถานซ่านสวงใน เนื้อเย็นเห็นใจหรือไม่โปรดเถิดสำวายชะในหน้างอ พี่มองเธอเธอคงจะอายขอโทษโปรดจงอภัย เห็นในไมตรีเถิดนอ โปรดโปรยิ้มหน่อยเป็นไรตั้งใจรออย่าหลอกล้อหลอกให้มอง จ้องตาเธอเก้อเขิน จะยิ้มก็ยิ้มสิจ้าแม่พิมพ์ใจจ้า ยิ้มเป็นขวัญตายิ้มแทนสัญญายำลาห่างเหินยิ้มหน่อยยิ้มนิดชื่นชีวิตติดใจเพลินเพลอมองน้องจนงกเงินไม่อยากจะเดินเพลินเพอ เมื่อมอง จะยิ้มก็ยิ้มสิจ้าแม่พิมพ์ใจจ้า ยิ้มยวนทุกคราซึ้งใจหวานตายังหาพี่วัง ยิ้มหน่อยยิ้มนิดช่างชวนพิษติดใจจัง วิชาญแทบเป็นบาครั้งยิ้มเก๋เสจังหวานใจ ติดใจรอยยิ้มเสียแล้วแม่พิมพ์จอมขวัญ ยิ้มเธอสำคัญถึงมองทั้งวันสัมพันธ์แจ่มใส เราจิตสะทกอกสถานซ่านสวงใน เนื้อเย็นเห็นใจหรือไม่โปรดเถิดสำวายชะในหน้างอ พี่มองเธอเธอคงจะอายขอโทษโปรดจงอภัย เห็นในไมตรีเถิดนอ โปรดโปรยิ้มหน่อยเป็นไรตั้งใจรออย่าหลอกล้อหลอกให้มอง จ้องตาเธอเก้อเขิน จะยิ้มก็ยิ้มสิจ้าแม่พิมพ์ใจจ้า ยิ้มเป็นขวัญตายิ้มแทนสัญญายำลาห่างเหินยิ้มหน่อยยิ้มนิดชื่นชีวิตติดใจเพลินเพลอมองน้องจนงกเงินไม่อยากจะเดินเพลินเพอ เมื่อมอง
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211-14 โทรหาเราสิคะ
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปานพีเจโบ
พีเจเจเว่
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟพีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจนอต
พีเจซูฮกครับ
พีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจบารี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะโอมัน
พีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียว เที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ 9 วัดนมัสการ 9 มงคล ทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกร ก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมสีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ 5 มงคล 5 เทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
เย้ช่วงสุดท้ายของเราแล้วด้วยนะ
แหม
ใช่แล้วค่ะ
คะ
เหมือนรู้สึกเธอสองคนนี้จะดีใจมากเลยนะช่วงสุดท้าย
เพราะว่าเราสองคนมีนัดกัน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
จะไปทำสวยงามกันอะไรอย่าง
อ๋
ใช่แล้วไปออก
นี้
อ
กำลังกายค่ะ
ใช่
รู้จักนี่ไหมหนุ่มเจมส์
เจมส์ไหนคะ
รู้ค่ะ
ต้องอยู่อย่างไร ตัวตน
เจมส์จิรายุ
<laughs> ไอเพลงที่พี่ร้องเนี่ยเจมส์เรืองศักดิ์นะเอ
ฮะ อ๋อเจมส์เรืองศักดิ์
อ๋อค่ะ
อแต่ถามว่าข่าวที่พี่อ่านนี่คือเจมส์จิรายุ
ไม่คือไม่เกี่ยวกัน
คือ
คือ
เลย
ใช่
อะไรเนี่ยดีไม่บอกว่าเจมมาด้วย
อ่ะพี่สับขาหลอกไง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็มีประเด็นอยู่เมื่อที่เขาแบบโหเป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันนะระหว่างดารานักแสดงรุ่นพี่
อือหือ อ๋
ค่ะ
ที่ว่าขอถ่ายรูปคู่แล้วถู
อ พี่นุ้ย
อ๋อที่เขา
กข่าวเหมือนว่าถูกคนดูแลเนี่ยปฏิเสธในถ่ายรูปคู่เพราะว่าถ่ายบ็อกเซอร์
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าใส่บ็อกเซอร์อยู่นะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพี่นุ้ยไม่ต้องไปแบบนี่เลยนะไม่ต้องไปเสียใจมาถ่ายกับโก้ได้
ค่ะ ก็สร้าง
โก้ซ่าได้
ใส่บ็อกเซอร์ก็ถ่ายได้ใช่ไหมไม่ใส่ก็ถ่าย
ถ่ายได้
ไม่ใช่ก็ได้นะ
ได้ขอให้มีคนมาขอถ่ายเถอะ
แต่ถามว่าเขาจะถ่ายกับฉันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แหละ
นะครับผม
ไปขอเขาถ่ายหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เขามาขอถ่ายด้วยนะคะ
ก็เลยเกิดเป็นกระแสแรงเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังคงดราม่ากันไม่จบนะครับสำหรับกระแสข่าวระหว่างนุ้ยเจมส์นะฮะหลังดาราสาวนุ้ยสุจิราเนี่ยถูกคนดูแลเจมส์จิรายุเนี่ยห้ามไม่ถ่ายรูปคู่เพราะว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยใส่บ็อกเซอร์อยู่นะฮะจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตนะครับนำมาซึ่งกระแสแอนตี้เจมส์จิรายุใน
ค่ะ
Facebook นะฮะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืมอืม
ใช่แล้ว
นะครับผมแถมนักแสดงรุ่นพี่อย่างหนุ่มกันไกรเนี่ยนะฮะ
กันชัย
อ้าวเหรอ <laughs> นะ
ใช่
ยังโพสต์ภาพใส่บ็อกเซอร์ถ่ายรูปคู่กับนุ้ยสุจิรานะฮะเป็นการแซวนะฮะแล้วก็โพสต์เตือนแฟนคลับเจมส์จิรายุแบบค่อนข้างรุนแรงในพันทิปอีกต่างหากจนคนมองว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นแกนนำแอนตี้เจมส์จิรายุหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพี่หนุ่มก็ต้องออกมาชี้แจงว่าที่ทำไปวันนั้นเห็นว่านุ้ยสุจิราเนี่ยดูเครียดๆเศร้าๆก่อนถ่ายรายการเลยให้มาถ่ายรูปกันขำๆเพื่อสร้างบรรยากาศให้ดีก่อนการทำงานเท่านั้นนะเลยทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไปรังแกเจมส์จิ
จิรายุ
ใช่
อืมนะคะ
นะเว้นไว้
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ขอให้ยืนยันว่า <laughs> ตนเองเป็นแฟนคลับเจมส์จิคนหนึ่งนะฮะตอนเจมส์เข้าวงการใหม่ๆแล้วเล่นละครเขาก็ยังพูดกับหลายคนว่าน้องคนนี้น่ารักวันข้างหน้ายังไงก็ดังแน่
ค่ะ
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 นะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการที่รุ่นพี่แซวรุ่นน้องซึ่งเขาเองก็เคยโดนรุ่นพี่แซวบ่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับส่วนที่ต้องไปชี้แจงในพันทิปเพราะเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วสองฝ่ายทะเลาะกันไปมาแม้เขาจะไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรแต่รู้สึกเหมือนมีมือที่สามที่ไม่หวังดีเนี่ยเข้ามาปั่นแฟนคลับ
อืม
นุ้ยเจมให้เสียหายและตีกันเองนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยนะครับจึงออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนคลับเจมส์จิด้วยนะครับแต่อาจจะรุนแรงไปหน่อยนะครับโดยหนุ่มกรรชัยนี่นะครับเผยเพิ่มเติมว่าเขาบอกว่าอย่าไปแอนตี้เจมส์จิรายุกันเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าตัวเลยแม้แต่น้อยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคน เด็กดีน่ารักนะครับเพราะตัดผมร้านเดียวกันนะครับคุยกับช่างทำผมก็บอกว่าน้องนี่น่ารักสำหรับการอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องมีให้อภัยกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าอาจจะต้อง ไหว้เจมส์จิรายุแค่ฝากถึงแฟนคลับว่าตนเองเนี่ยเป็นรุ่นพี่เขาการแซวกันก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการแซวแบบนี้ อีกแล้วแฟนคลับก็ออกมาฟ้องว่ามาต่อว่าคนที่แซวนะครับจากนี้เนี่ยจะมีใครกล้าแตะ ต้องเจมส์อีกขอระบายว่าอย่าให้พวกตนเองเนี่ยเป็นรุ่นพี่ถึงต้องขนาดยกมือไหว้อย่างน้องเจมส์จิรายุเลยนะครับคือน้องเขาเป็นคนน่ารักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อยากให้รุ่นพี่ มองกันว่าหนุ่มเจมส์จิมาแล้วก็ต้องทำความเคารพต้องยกมือไหว้เพราะหากไม่ทำเดี๋ยวโดนแฟนคลับด่าอีกนะฮะก็เลยบอกไปแบบนั้นนะครับพร้อมยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่แกนนำในกลุ่มแอนตี้เจมส์จิรายุนะครับเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาเองก็รักน้องในวงการไม่มีเรื่องที่จะต้องมาเกลียดกันนะครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมาเนี่ยพาดพิงมาถึงตัวเองได้ยังไง
อืมก็เห็นอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ใช่
ที่พี่หนุ่มเนี่ยถ่ายรูปใส่บ็อกเซอร์
นะ
ใส่บ็อกเซอร์ใช่
กันหลายๆคนแล้วก็แบบถ่ายรูปกันอะไรอย่าง
ใช่
ค่ะ
นี้นะคะซึ่งมันก็เป็นกระแสอย่างว่าเนี่ยแฟนคลับใครเขาก็รักของเขา
ใช่
ใช่
อะไรอย่าง
ค่ะ
เพราะหนึ่งในนั้นก็มีน้องอ้อนนี่โอ้โห
นี้นะคะช่วยกันปกป้อง
ใช่
ข้าง ทั้งวันดูแต่รูปหนุ่มเจมส์จิ
ไม่แต่เราก็มีสติเราก็มีสติสตางค์อยู่อะไรอย่างนี้ จึงล่าสุดเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นอ่ะ บอกก็ว่าพี่
เห็นไหมล่าสุดเนี่ยป้าแจ๋วนะคะ คนที่ชักนำน้องเจมส์เข้ามาสู่วงการเขาก็เหมือนกับว่าบอกกับแฟนคลับว่า
ฮะ อ่า ครับ
เจมส์เนี่ยก็เป็นคนธรรมดา อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เทวดาจากไหนก็มีโอกาสทำผิดพลาดอะไรกันทั้งนั้น
ใช่แล้ว
ครับผม
อะไรผิดก็คือต้องผิดอะไรที่ไม่ผิดก็
ครับ
ค่ะ
คือไม่ผิดก็อย่าแบบว่าแบบอย่าเข้าข้างจนเกินไปอะไรอย่างนี้
อย่างบางทีเวลาถ่ายรูปเราก็อยากได้รูปออกมาแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะอืมก็คือแบบ
อื มนะคะ
แต่ถ้า
ใส่บ็อกเซอร์อยู่ก็ไม่พร้อม
เรา มองอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนว่าน้องเขาก็สุภาพบุรุษไง
ค่ะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้
ใช่เพราะถ่ายรูปกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยต้องให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ดาราให้เกียรติอะไรแบบนี้คือทุกคนเนี่ยมีมุมมองไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่นะคะ
นะครับผม
แต่จริงๆแล้วเจมส์เนี่ยบอกว่าผู้จัดการไม่ใช่เหรอที่ไม่
ใช่ใช่
ให้ถ่ายน้องเจมส์อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะ
ก็ได้นะคะอ่ะ ก็เราดูกันต่อไปนะคะว่ากระแสนี้จะมาหายไปเมื่อไหร่แต่จริงๆแล้ว
ครับผม
Facebook ที่บอกว่าแอนตี้เจมส์นี่ก็ไปเห็นมาแล้วนะไปส่องมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ด้วย
ผมไปกดถูกใจไหมเหรอ
อลังมากไม่ถูก <laughs> เราไม่แอนตี้ใครทั้งนั้น
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอเพราะว่าน้องอ้อนนี่ก็เป็นหนึ่งแฟนคลับของหนุ่มเจมส์นะครับ
ใช่ เป็นแฟนคลับหลายคนเลยทีเดียว
อืมนะครับผม
นะคะเอาล่ะมาถึงในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ครับผม
คะก็อย่าลืมในส่วนของเพจของเราด้วยอยากจะฝากเอาไว้ด้วยค่ะนะคะ
ครับผม ครับ
เข้าไปเลยค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า go on ตะลอนเพลง
ครับผม
ใช่แล้วนะคะเข้าไปกดไลค์กันเยอะ
นะคะแล้วก็ไปกด ไลค์ถูกใจกันได้เลยนะคะ
นะครับผมนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรามาตั้งแต่แรกจนจบมาถึง
ๆใช่แล้ว
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายของเรา
ค่ะ
อืม
นะครับผมเอาเป็นว่าโอกาสหน้าเนี่ยเรามีเรื่องราวอะไรเนี่ยนะฮะนำมาฝากคุณผู้ชม
ค่ะ
นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าครั้งหน้าดีกว่าแต่
ติดตามกันต่อไป
ค่ะ
รับรองว่าเข้มข้นแน่นอน
ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดี
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิ่ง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 เอ้ยดิ่ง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 อะดิ่งตรงมาเตะตาป๊าดดิ่ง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 เอ้ยดิ่ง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 อะดิ่งตรงมาเตะตา ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่เริ่มเอามาใส่แค่รู้อย่างเดียวทำไมมันเหมือนไม่ได้ใส่พอเห็นทีไรใจมันแทบวายผู้ชายบางคนเห็นทีไรเหมือนจะตายทำมึนๆจะทำไม่มองก็ไม่ได้มันคิดไปไกลเลือดกำเดาไหลลา กก็เล่นนุ่งพุงเกงเล็กและสั้นจริงๆนึกว่านุ่งพุงเกงในเกงลิงอยากบอกจริงๆจะเป็นลมลมชักไม่รู้จะเรียกอะไรก็มันสั้นเกินไปแต่ก็เห็นใครๆเรียกกันทั่วไป ได้น่ารักน่ารักแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบาก ดิ่ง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 เอ้ยดิ่ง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 อะดิ่งตรงมาเตะตาป๊าดดิ่ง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 เอ้ยดิ่ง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 อะดิ่งตรงมาเตะตา ก็เพราะว่ามันสั้นมาจนเหมือนไม่ได้ใส่เลยอยากจะเตือนว่าให้ระวังกันเอาไว้อาจเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตราย ผู้ชายบางคนเห็นที่ไรมันจะตายจะทำมึนๆจะทำไม่มองก็ไม่ได้มันคิดไปไกลเลือดกำเดาไหลลา ก็เล่นนุ่งพุงเกงและก็สั้นจริงๆนึกว่านุ่งพุงเกงในเกงลิงอยากบอกจริงๆจะเป็นลมลมชักไม่รู้จะเรียกอะไรก็มันสั้นเกินไปแต่ก็เห็นใครๆเรียกกันทั่วไป ได้น่ารักน่ารักแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบาก
ก็มันนั่งสนุกก็มันลุกสบายใส่ไปไหนมาไหนก็สบายจุงเบยก็มันนั่งสนุกก็มันลุกสบายใส่มาตั้งแต่ไหนซะจนชินจนเคยใส่มาได้ตลอดอะต่อให้นานแค่ไหนไม่มีทางจะเชยไม่มีวันจะเชย
แบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าฮีจีเฮอหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบาก แบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมไม่ว่าฮีจะเฮือหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมไม่ว่าฮีจะเฮือหิมเรียกกันได้สนุกปากใส่พอดีเชียวได้ระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบาก